อ่านปลามาแล้วปลามาแล้วบาดนี้เพียปลา ปลามาแล้วว่างหันหาปลาบ่ทันพ้อ โอ้ยผักคือตรงข้างแต่ละล่ะมึงสิกินแต่ผักบ่ มึงคือกินแต่ผักแท้อันนี้หวานเด้อน้ำจิ้มหวานอันนี้น้ำจิ้มเผ็ดคือบ่เอาอัน ถ้วยน้อยมาอีกบุล่ะ มาใส่แบ่งไปหาโอปอหาโอแหม
แขนยาวอยู่
โอ้ย เพี้ย ซั้นก็เอาจานนั้นออกก็ได้แต่ว่าอันตักอัน น้ำจิ้มเผ็ดไปทางพู้นนำ อืมตักน้ำจิ้มเผ็ดนี่ใส่หั้นให้ไปให้บัก
เอาทำหน่อย
ไอ้นั่น
อืม นี่
อืมมันคร้านไปเอาถ้วย
มาหน่อย
<laughs> พู้นน่ะ
ตักแบกไปให้โอ้น้ำ
อู้ย มามาพี่น้องปลาเผาปลาตัวบักใหญ่หนึ่งพู้น มึงถาดผักลูกมึงถาดปลาบัดทีนี้ปลามาแล้ว เขาก็
ยังนอน
ย่างสุก
หาผักแพรวบ่มีแหมบ่มีผู้ขายผักแพรว
เอาเอาพู้นน่ะ หัวปลากินกินโอ้ยป๊าด
ว่าจะผักแพรวมาใส่หอมเนี่ยวะ
ยำได้บ่เฮ้ย
เนี่ย บ่มีผักแพรว
<laughs> ผักซั่วสิหมดซุผักบัดทีนี้พู้นน่ะ เออ พู้นน่ะเอ้า พู้นน่ะนางเลิศเด้อนางเลิศเด้อนี่อยู่นี่นางเลิศ อ่อนอ่อนแซ่บแซ่บปลูกเองเลยผักสวนครัวทั้งนั้น
อื่นนั่น ไปเฮ็ดอีก
อ่า
มันแล้วไปให้ ยาย
สวนครัวเยอะแยะเลย อร่อยอร่อยอร่อย
เอาจีนไปให้เราบอก
ขนมจีน ขนมจีนกะเข่งบักใหญ่เลย
เข้าใจปะ
เข่งบักใหญ่เลย อ้าว
กินแต่ปลา
ลูกชายหล่าก็จะกินปลาปอปลาตากลม
ไม่ต้องเอาไปเรื่อยดัง ไปเฮียกับว่า
เอาลูกอะ อ่ะอ้ำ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  อ้ำหน่อยครับ
นะ
เอา บ่กินบ่ เอานี่นี่เอาลูกเอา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 โอ้ยโอ้ย ลูกชายข้อยกินแต่นม ปลาบ่กิน โอ้ย เฮ็ดหยังจั่งซั้นลูก
มันมันดัง
พู้นน่ะอื้อเอาเอารู้แล้วรู้แล้วแซ่บแซ่บแซ่บ มามาพี่น้องมากินนำกัน แซ่บแซ่บคุยคำใหญ่ใหญ่ห่อคำใหญ่ใหญ่เลยบาดนี้ ห่อคำใหญ่ใหญ่